สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ วันนี้นะคะน้ำส้มก็มีเสื้อลูกไม้นะคะ แบบใหม่ล่าสุดนะคะ วันนี้ลงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ สินค้าสามารถสั่งได้ตลอดนะคะ สินค้าเป็นสินค้า pre-order ค่ะ มีสินค้าเฉพาะตัวที่ใส่โชว์นะคะ คือไซส์ 38 เท่านั้นนะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ คุณแม่ต้องจำนะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือนี้นะคะ เป็นตัวเลข 3 หลักนะคะ แล้วโทรมาแจ้งหรือไลน์มาแจ้งนะคะ ที่เบอร์และไลน์ด้านบนขวามือนี้นะคะ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันว่าตัวไหนนะคะ เป็นตัวเลข 3 หลักนะคะ ด้านบนซ้ายมือนี้นะคะ ตัวนี้นะคะออกมาในช่วงเทศกาลที่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเทศกาลปลายปี ก็จะมีงานทอดกฐินงานทำบุญใด ๆนะคะ ก็ตัวนี้ตอบโจทย์นะ ใครที่แบบไม่ต้องการความมีเลื่อมนะคะ เพราะว่าการมีเลื่อมเนี่ยแน่นอนว่าเป็นใยบวบเอยเป็นอะไรเลย เวลาโดนแดดโดนร้อนนิดนึงเนี่ยมันจะคันมันจะยิบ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 เลยเนาะก็แล้วมันก็จะอาจจะวิ้งเกินไปสำหรับงานบุญในตอนกลางวันนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ได้ไปทำบุญได้ในตอนกลางวันได้อย่างแบบเหมาะสม แล้วก็เราคัดสีมาแล้วว่าทุกสีเนี่ยคือแบบสุภาพเรียบร้อย คือไปงานกลางวันไปงานทำบุญทอดกฐินคือโอเคดูดี หรือใครจะใส่กลางคืนก็ได้ เพราะว่าด้วยความที่แบบเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าดูฮารุฮาราดูหรูหรานะคะ ซึ่งก็สามารถใส่กลางคืนได้นะคะ แล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือทำมาเพื่อตอบโจทย์ใครที่กำลังแบบหาเสื้อลูกไม้สวยๆสักตัวเป็นงานทอดกฐินเลย เป็นงานทำบุญเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็สำคัญคือราคาไม่แพงค่ะ ตัวนี้มาดูแบบกันก่อนนะคะ แบบนะคะในส่วนของคอนะคะจะเป็นคอปาด ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปาดนะ คือจะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นปาดในลักษณะนี้ก็คือจะมีความปาดกว้างนิดนึงกว่าปกติ ที่มันจะแบบกลมคือกลมก็คือจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปาดปกติของเราก็คือจะ อันนี้คือมีการปรับแพทเทิร์นใหม่เพื่อให้ดูหวานยิ่งขึ้นนะคะ ดูแบบว่าดึงความเป็นผู้หญิงออกมาเยอะขึ้นนะคะ ดูไม่ทื่อๆนั่นเอง ดูแบบว่าดูเนี่ยค่ะ ดูแบบว่าดูคอสวย ดูคอสวย ดูมีอะไร คือดูกำลังดี ดูแบบไม่แบบมากลมๆทื่อๆ มันดูแข็งๆเนาะ อันนี้ก็คือดึงความหวานของผู้หญิงออกมา มันจะไม่แบบแต่ว่าก็ไม่ได้ปาดจนกว้างจนทำให้แบบดูลึกใส่ลำบากนะ ถ้าพวกนั้นจะคือสวยจริงเปรี้ยวจริงแต่อาจจะใส่ลำบากนิดนึงนะคะ อันนี้เราเข้าใจคุณแม่สำหรับคุณแม่ที่แบบว่าต้องการความกระฉับกระเฉงนิดนึงเวลาเราไปทำบุญแล้วก็ไม่อยากจะให้ดูโป๊จนเกินไปนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ คอสวยนะคะ เป็นคอปรับแพทเทิร์นใหม่ค่ะ นี่นะคะ และในส่วนของตรงคอนะคะ ก็จะมีการเซาะลูกไม้นะคะ มาปรับตกแต่งให้แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูคอนะคะ ในส่วนของตรงซับในค่ะ ตัวนี้นะคะ ซับในด้านในจะเป็นซับในแบบรูปหัวใจนะคะ ก็คือว่าเราจะยังคงมีความเซ็กซี่หวานๆเล็กๆน้อยๆนะคะ มีความซีทูในช่วงของบริเวณหน้าอกนะคะ เห็นแบบนี้ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะคุณแม่อ่ะแล้วส้มให้ดู เห็นไหมคะ มันจะมีความหวานของในส่วนของตรงคอไง ถ้าช่วงรายละเอียดตรงคอเนี่ยก็คือมีความหวานของงานเสื้อลูกไม้ของความเป็นเสื้อผ้าไทยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดูแบบว่าเห็นเนื้อตรงนี้เยอะจนเกินไปจนทำให้รู้สึกขาดความมั่นใจหรือดูโป๊หรือเป็นกังวลนะคะ ก็คือเราเนี่ยก็คือเห็นแค่ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวติดไมค์แล้วนะคะ ก็คือลูกไม้ที่ซ้อออกมาแต่งแบบสวยงามอย่างปราณีตเนี่ย เราจะทำให้ทั้งรอบคอเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ มาดูในส่วนของตรงแขนบ้าง ตัวนี้นะคะ ที่บอกว่าแขนหรูหราฮารุฮารา ซึ่งสามารถใส่ในงานกลางคืนได้ ตัวนี้จะเป็นแขน บอลลูนจ้ำปลายแขนค่ะ แขนบอลลูนนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นบอลลูนที่เป็นบอลลูนสั้นนะคะ มันจะให้อารมณ์ความแบบน่ารักก็ได้นะคะ หรูหราก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ จะให้ดู มันจะเป็นลักษณะแบบว่าเป็นแบบเป็นกระเปาะลงมากำลังดีน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกรงแขนเนี่ยก็คือมีการจ้ำปลายแขนนะคะ ด้านในมีการรองด้วยผ้าตาข่ายให้นะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยมีความเป็นบอลลูนอยู่ทรงสวยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะใช้เชิงนะคะมาปิดนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ในรายละเอียดของแขนอ่ะให้ดูพิจารณาดูแขนค่ะคุณแม่ว่าชอบไหมนะคะ ในส่วนของตัวเนื้อผ้านะคะ ตัวนี้จะต้องบอกว่าเป็นผ้าที่เป็นลูกไม้ที่คลาสสิกตลอดกาลเลยค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าบุหงาปักดอกนูนนะคะ งานของเราเนี่ยจะเป็นใช้ผ้าตัวที่แบบ ความตะข่ายของเขาเนี่ยคือจะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็คือไม่สากไม่หยาบ แล้วก็แต่จะมีความเป็นแบบเป็นผ้ามีเนื้อ คือมันจะแบบไม่ได้แบบผ้าแบบบางๆปิวๆหรือว่าแบบหยาบๆสากๆผิวเนาะ แล้วก็มันคือจะดอกจะปักคมชัดนะคะคือจะมีความเป็นผ้าก็คือเนี่ยค่ะ ลายจะคมชัดจะสังเกตว่าดอกแบบจะแน่นๆ แล้วก็ปักดอกคมชัดนะคะ ก็คือเป็นคุณสมบัติของผ้าที่มีราคานิดนึงเนาะ 6สี สีแรกที่ใส่มาเปิดคลิปเลยเป็นสีแดงค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงเลือดนกนะคะ สีแดงที่แบบว่าจะไม่ได้แบบของจริงก็คือไม่ได้มืดจนเกินไป หรือว่าไม่ได้เป็นแดงสว่าง เป็นแดงแป๊ด เป็นแดงแบบ แดงแป๊ดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่นะคะ ตัวนี้จะเป็นแดงเลือดนกก็คือแดงกำลังดีนะกำลังแมทช์กับผ้าถุงได้ง่ายแล้วก็สวยแล้วก็ดูแบบดูสุภาพนะคะ มาค่ะมาดูสีที่เหลือกันนะคะ6สีว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ สีที่2นะคะเป็นสีชมพูค่ะ ตัวนี้เป็นสีชมพูที่ออกไปทางแบบกลีบบัวหน่อยๆนะคะ เป็นชมพูหวานๆนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ แบบว่า1ซื้อได้ครั้งหนึ่งสามารถใส่ไปงานแต่งอะไรใดๆได้ด้วยนะคะ ก็แนะนำโทนสีชมพูค่ะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนให้ดูนะคะ ก็ต่อไปจะเป็นสีครีมค่ะ ตัวนี้นะคะช่วงนี้สีครีมของเราขายดีค่ะ คือนานๆทีถ้ามีผ้าครีมก็จะเอาครีมมานะคะ อย่างที่บอกลูกไม้ส่วนมากจะไม่ค่อยย้อมครีมมา คือถ้าจะเป็นขาวก็จะขาวไปเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นครีมค่ะ นี่จะเทียบให้ดูนะคะว่าระหว่างครีมกับขาวนะคะ ครีมเขาก็จะมีความแบบนวลนวลนัวมากกว่านะคะ เวลาแมทช์กับผ้าถุงแต่ละสีก็คือจะแบบให้ความแบบประมุนไปมากกว่า ก็คือจะไม่ตัดกันโชะอะไรแบบนี้ คือถ้ามันเป็นแบบขาวเนาะเวลาตัดกับผ้าถุงแดงผ้าถุงม่วงผ้าถุงเขียวอะคือตัดโชะเลย แต่อันนี้คือแบบนัวนัวละมุนละมุนกว่านะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็สีครีมค่ะ สีครีมนะคะอ่ะให้ดูดอกนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปอย่างที่เห็นแล้วนะคะ ก็ ทำสีขาวติดมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการแบบเป็นสีขาว แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เหมาะกับการใส่ไปวัดมากๆ อันนี้แบบว่าจริงๆ คือสามารถใส่ไปงานเลี้ยงงานฉลองใดๆได้นะ แต่ว่าคือรุ่นนี้ก็คืออย่างที่บอกด้วยความที่เนื้อผ้าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าใส่สบายเนาะเหมาะกับงานกลางวันนะคะ ก็เลยค่อนข้างเชียร์ทำสีขาวติดมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการความแบบใส่ไปวัดใดๆนะคะ ต่อมาไม่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือช่วงนี้ไม่ค่อยทำลูกไม้ดำเนาะก็สำหรับใครที่ยังอยากได้ลูกไม้ดำไว้ติดตู้อย่างที่บอกก็คือ พูดไว้กันไว้ก่อน <laughs> คือ ถ้าแบบว่ามันเป็นงานฉุกเฉินที่ต้องเร่งต้องรีบต้องจำเป็นต้องใช้เร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรามีติดตู้ไว้ก็มาถึงเวลาก็ได้หยิบมาใช้ได้เลยนะคะ ก็คือลูกไม้ดำเนาะก็ค่ะใส่ไปงานขาวดำเนาะตัวนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ดูสุภาพเรียบร้อยก็คือใส่ไปวัดมันก็คือมันจะไม่มีเรื่องวิงวิงจนเกินไป มันจะแบบไม่ดูแบบไม่ดูถูกกาลเทศะต้องพูดแบบนั้น คืออันนี้คือดูดีถูกกาลเทศะ คือแบบว่าไม่ใช่แบบโอ้โหดำแต่มีเลื่อมวิงวิงวับอย่างกับไปงานเลี้ยงอันนั้นมันก็ดูไม่ดีเนาะอันนี้ก็คือส้มเห็นว่ามันโอเคเหมาะสมเราก็เลยทำลูกไม้ดำมาให้นะคะ ต่อไปเป็นสีสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นสีน้ำตาลทองค่ะ เป็นสีที่แบบว่าก็ สีสวยคลาสสิกต้องบอกแบบนี้นะคะ สีสวยคลาสสิกค่ะ สีน้ำตาลทอง เดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนให้ดูนะคะ เทียบให้ดูทุกสีเลยว่าชอบสีไหนนะคะสำหรับราคานะคะบอกก่อนเลย ราคารุ่นนี้นะคะไซส์30 36 38 40 42 44 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,590 บาทค่ะ 1,590 บาทโอนชำระจะส่งฟรีนะคะเก็บปลายทางบวก50 บาทนะคะถ้าเป็น46 48 50 อะไรใดๆขึ้นไปหรือไซส์พิเศษนะคะสามารถสั่งตัดได้นะคะก็จะบวกราคาเพิ่มขึ้นตามราคาค่าผ้าที่เพิ่มขึ้นนะคะก็สามารถทักมาคุยกันได้ค่ะเดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนให้ดูอีกทั้งหมด5สีที่เหลือนะคะอันนี้ให้ดูสีแดงค่ะชอบสีแดงนะคะจดสีแดงไว้เลยนะคะแล้วก็โทรมาสั่งได้เลยค่ะ สีที่2ที่ใส่มาให้ดูนะคะตัวนี้จะเป็นสีชมพูค่ะสีนี้ก็ลองใส่มาให้คุณแม่ลองพิจารณาดูนะคะว่าชอบสีนี้ไหมรับรองว่าใส่สีนี้เลือกสีนี้ไปได้ใส่ได้หลายโอกาสแน่นอนนะคะอาจจะเป็นงานทำบุญนะคะงานทอดกฐินแล้วก็อาจจะมีงานแต่งก็ยังสามารถใส่ได้นะคะแล้วก็สีนี้เป็นสีที่แบบตัดเก็บไว้ได้เลยนะคะยังไงก็ต้องมีโอกาสได้ใช้แน่นอนนะคะสำหรับสีชมพูค่ะอาค่ะและส้มจะยืนให้ดูพิจารณาดูนะคะว่าแม่ชอบสีนี้ไหมคะ สีตัวนี้นะคะเป็นสีครีมค่ะก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แนะนำนะคะเป็นสีที่ไม่ค่อยมาบ่อยเนาะก็ส่วนมากจะเป็นขาวไปเลยนะคะครีมนานๆจะย้อมลูกไม้มาทีนึงนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย แบบค่อนข้างที่จะแบบเหมาะกับสีด้วยสีคือแบบให้ยุคกับย้อนยุคไปรัชกาลที่5รัชกาลที่6มากนะคะคือแบบแขนพองคล้ายๆหมูแฮมนะคะแล้วก็แบบว่าเป็นสีครีมนวลๆนะคะซึ่งใส่กับผ้าถุงได้ง่ายแน่นอนนะคะแล้วส้มจะยืนเฉยๆให้คุณแม่ลองดูพิจารณาดูว่าคุณแม่ชอบสีนี้ไหมชอบสีนี้สั่งสีนี้นะคะ แล้วก็มาถึงสีน้ำตาลทองนะคะสีนี้เนี่ยให้ความรู้สึกหรูหรานะคะดูแบบว่าใส่ได้หลายๆงานนะคะแล้วก็ สวยคือทุกสีที่คัดมาจะบอกว่าเหมาะกับแบบหมดเลยนะคะแบบเขาจะค่อนข้างที่จะว่าออกแนวแบบ หรูหรานิดนึงนะคะก็ดูน่ารักก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นแบบสีที่คัดมาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าจะไม่มีโทนแบบแป๊ดๆเนาะจะมีโทนแบบนี้ทั้งนั้นเลยแล้วก็แบบให้ความรู้สึกแบบโอ้คุณนายหรูหรานะคะคุณแม่คะตัวนี้นะคะ ลายน่ารักด้วยนะคะอาจจะให้ดูลายตรงแขนนะคะให้ดูลายตรงตัวนะคะ ใครชอบสีนี้นะคะสั่งสีน้ำตาลทองค่ะสีน้ำตาลนะคะ ให้ดูตรงคอค่ะ จะแต่งให้แบบแน่นๆสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ลายค่อนข้างคมชัดนะคะใส่สบายมากนะคะผ้าตัวนี้ สีดำค่ะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่ส้มๆบอกนะคะ ว่าเป็นแบบที่ค่อนข้างจะแบบว่าดูเรียบร้อยนะคะ อาจจะแบบว่าไปงานที่แบบว่าค่อนข้างจะสำคัญนิดนึง เป็นงานขาวดำที่ค่อนข้างแบบสำคัญนิดนึง ต้องการความแบบเป็นหน้าเป็นตาเนาะใส่ลูกไม้ไปอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันดูเหมาะกับกาลเทศะ มันจะแบบไม่ได้มีแบบวิ่งวิ่งวับวับเยอะเกินจนแบบเหมือนงานรื่นเริงอะไรอะไรไม่ใช่ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเก็บไว้นะคะ เผื่อฉุกเฉิน เผื่อได้หยิบมาใช้นะคะ สั่งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาถึงเวลาที่ต้องใช้จริงๆมันตัดไม่ทันนะคะคุณแม่ และที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,590 บาทนะคะ สามารถสั่งตัดไว้ได้เลยนะคะ เก็บไว้นะคะ ใครที่แบบว่าสนใจตัวนี้นะคะ สีดำค่ะ มาถึงสีสุดท้ายนะคะ สีที่ 6 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวออฟนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกงานบุญนะคะ ใครอยากได้สีขาวใส่ไปทำบุญนะคะ ตอนนี้ยังทันนะคะ สามารถสั่งตัดได้นะคะ แล้วก็แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ในราคา 1,590 บาทเท่านั้นนะคะ สีลายหวานมากนะคะอาจจะยืนนิ่งๆให้คุณแม่ดูลายนะคะ คุณแม่ชอบลายไหม ลายนี้น้ำส้มว่าสวยนะคะ ลายแบบว่าดูแน่นๆนะคะ อันนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะมันเป็นสีขาวเนาะ เนี่ยค่ะ ลายเขาจะแบบปักคมชัดนูนนะคะ รอยนะคะ แบบแน่นๆแบบนี้นะคะ ถ้าชอบตัวนี้นะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือ 3 หลักนี้นะคะ เป็นตัวเลขนะคะ สั่งรหัสนะคะ ตามด้วยสีแล้วก็ตามด้วยไซส์ค่ะนะคะ แล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินนะคะ โอนชำระหรือเก็บเงินปลายทางนะคะ แนะนำวิธีที่ดีสุดก็คือไลน์มาสั่งนะคะ เผื่อออเดอร์จะได้แบบไม่ตกหล่นนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งคือเรารับโทรศัพท์เยอะมากนะคะ บางทีก็อาจจะแบบมีสายซ้อนหรือว่าไม่รับสายบ้างนะคะ ต้องขออภัยค่ะ ไลน์มาสั่งคือดีที่สุดนะคะ แอดมินจะทยอยตอบนะคะ ก็ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ฝากรุ่นนี้ไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ